เราบินต่ำซะจนแทบจะเฉียดไปเหนือหมู่รถสายพานลำเลียงพลหุ้มเกราะสองคันกับกองร้อยทหารยวนที่สร้างเพิงทำฐานไว้ในป่าปืนต่อสู้อากาศยานแบบซูหรือ แซด เอส ยู ขนาดกลาง ยี่สิบสามมิลลิเมตรกำลังถูกหมุนส่ายเดี้ยเงยลำกล้องจ้องจะฟาดเราอยู่ลอมมารอ ยังไงมันคงได้รับการติดต่อให้คอยสกัดกั้นเฮลิคอปเตอร์ที่หนีเตลิดกันหมดทุกจุดแล้วชะแม่งเลยสิวะรออะไรอยู่ ไอ้ที่เราดอเรียกชื่อ mission ของเราในคราวนี้ว่ายุทธการฝ่าดงปืนผมเพิ่งจะเห็นว่าเข้าท่าอีตอนนี้เองขณะคอปเตอร์ของเราพุ่งตัวเองเสียงดังปับปับปับผ่านเข้าไปกลุ่มปืนต่อสู้อากาศยานที่อยู่บนรถของไอ้แก้วข้างล่างก็เริ่มบรรเลงดุริยางค์มาดนรกแหกปากหัวเราะส่งกลุ่มกระสุนแตกอากาศขึ้นมาซัดเราเหมือนดอกไม้สีดำเบ่งบานเต็มท้องฟ้าบุ่มบุ่มบุ่มซ้ายขวาหน้าหลังข้างๆมีหมดเป็นม่านควันดำเป็นกลุ่มๆที่ยิงดักเราแล้วก็เลยผ่านขึ้นไปผมกดสวิตช์ Weapon Console แผงหน้าปัดควบคุมอาวุธทุกชนิดตั้งแต่ปืนกลอากาศจนถึงจรวดที่ติดอยู่กับกระเป๋าซ้ายขวาของเฮลิคอปเตอร์มินยี่สิบสี่ตัวนี้เสียงอิเล็กทรอนิกส์เปิดวงจรกระแสไฟฟ้าสู่กระเป๋าจรวดหรือ pod ดังหึ่งขึ้นพร้อมจะทำงานจอเรดาร์ขนาดหกนิ้วเรืองสว่างขึ้นมาผมไม่มัวเสียเวลาอาศัยมันเพราะนี่เป็นเป้าที่ยิงจากอากาศด้วยเพดานบินต่ำหรือเส้นทางร่อนของอาวุธปล่อยสั้นมากโอกาสผิดไม่มีแน่ยิ่งที่ฐานปืนกำลังทำงานครบชุดทั้งแบตเตอรี่และเชื้อเพลิงจุดระเบิดการทำงานของปืนต่อสู้อากาศยานผ่านม่านความร้อนเกาะเป็นกลุ่มอย่างนั้นจรวดที่มีการนำวิถีกึ่งแสงเลเซอร์แยกสวิตช์กดเป็นสีชมพูผิดกับกระเป๋ออื่นซึ่งมีสีแดงแชดยังเห็นได้ชัดพุ่งลงไปไอ้ผิดไม่ต้องพูดถึง เสียงเหมือนงูเห่าขู่ฟ่อเมื่อจรวดหลุดออกจาก launcher ของมันอาวุธมหาปลัยพุ่งจีลงสู่เป้าข้างล่างผมไม่ฟังอีลาค่ายอีลมเร่งเครื่องเงยหัวขึ้นเพิ่มอัตราไต่บินหนีเต็ม speed เฮ้ยแล้วกันเว้ยเสียงชัยนรงค์ที่นั่งคู่กับผมโวยออกมาเพราะเครื่องเปลี่ยนอัตราความเร็วปุ๊บปั๊บมันมัวชะเง้อดูข้างล่างจนหัวสะบัดฟาดพนักพิงเต็มแรงใจเพื่อนคอหักตายหรือไงวะ ไม่มีเวลาเตือนแล้วเว้ยแล้วเองไม่ดูผลการยิงเหรอเพราะว่านักบินเวลายิงหรือทิ้งระเบิดต้องดูผลนี่ว่า <laughs> ผมหัวเราะให้กับความงี่เง่าของมันไอ้นี่เป็นเสือดันมาสอนเหยี่ยวเรื่องเกี่ยวกับท้องฟ้า อีบ้านั่นมันใช้เวลายังอยู่บนเครื่องบินรบขับเจ็ตความเร็วสูงบินต้องโจมตีบางทีก็ต้องวนดูผลเว้ยแต่นี่มันคอปเตอร์เสือกวนกลับไปแม่งซัดร่วงอะสิอยู่บนเครื่องแบบนี้ต้องเล่นตีหัวเข้าบ้านเว้ยกดตุ้มแล้วโกยแนบมันอุ้ยอ้ายพลิกลำตัวเร็วอย่างกับไอพ่นเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ไป shake hand กับเงี่ยมล่ออ่องในนรกเท่านั้นเองเออไม่รู้นี่ว่ามันพยักหน้ายอมรับผมพาไอ้ม้าอากาศปีกบินเหาะไปด้วยอัตราเร่งเต็ม airspeed ของมันขับหอไม่กี่วันผมหนีคำพังเพยพวกเราชาวฟ้ากองทัพอากาศไทยรู้ดีว่าไอ้เคยแล้วเดี๋ยวดีเองนี่เป็นอมตะวาจาที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะขี่ควายขี่เครื่องบินหรือขี่คน นักบินทุกคนที่ขับอากาศยานปีกหมุนและมีภาระในการโจมตีตามเทคนิคการบินเครื่องรบที่เราเรียนกันมาถ้าอยู่ในย่านที่ข้าศึกมีอำนาจการต่อสู้อากาศยานสูงอย่างเสือกมีจรวดจากพื้นสู่อากาศหรือหน่วยปืนต่อสู้อากาศยานหนาแน่นมากและเราถูกสั่งให้ช่วยเข้าตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยจรวดหรือระเบิดก็ตามผู้ขับขี่ต้องใช้ยุทธวิธีตีหัววิ่งหนีคือการปล่อยอาวุธใส่แล้วโกยแนบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้พวกนักบินเราเรียกกันทั่วไปเป็นศัพท์เฉพาะว่าทิ้งปล่อยอย่างฝรั่งมันเรียก แอล แอล Tactic ย่อมาจาก Launch and Leave Tactics นั่นเองไอเรื่องจะใช้ทิ้งอิสระหรือ เอฟ เอฟ Tactic หรือ Free Fall Tactic นั้นไม่ต้องเซตเมียเป็นไม้แน่ครับขืนทำทะลึ่งบินโจมตีแบบบ้าเลือดโง่ๆเข้าไป ผมพาเครื่องมาราวๆยี่สิบกิโลเมตรวิทยุประจำเครื่องที่ผมให้ชัยนรงค์ช่วยจูนเปลี่ยน frequency ปรับความถี่ช่องต่างๆตลอดเวลาก็จับเสียงหนึ่งได้
โอบแก๊สบะเจ้ากองคอยบอโรเจอร์ ฟังอยู่
ผมรีบตะปบข้อมือชัยนรงค์ให้เร่ง volume ให้เสียงชัดขึ้น
โอบแก๊สบะฮูทิศดีละบอโรเจอร์ โอบแก๊สบะถึงฐานผู้ลุ่มเอากำลังบินตามมันไปเลยกันเด้อโรเจอร์เอา
ผมเหงื่อแตกซิกชัยนรงค์หันมองหน้าทำในตาสงสัยผมชี้ให้มันดูจอเรดาร์ที่กำลังทำงานเข็มสีขาวกวาดผ่านเส้นทะแยงตัดเรืองแสงบนหน้าปัดสีเขียว เอ็งช่วยดูเป้าที่เคลื่อนเข้ามาในจอเรดาร์เห็นปุ๊บช่วยบอกด้วยเว้ยญาติเอ็งกำลังไล่มาข้างหลังหรือข้างหน้าไม่รู้ เรื่องพันนี้ข้าไม่ชำนาญเอาไอ้โลดดีกว่าทหารเรือมันชำนาญระยะทางและทิศแม่นกว่าทหารม้าข้าน่ะรบลูกเดียวไอ้โลดชะโงกมาช่วยสิ ผมจำเป็นต้องโอนหน้าที่ให้โลดทวีผลช่วยตรวจวัตถุเคลื่อนที่ซึ่งปรากฏขึ้นในจอเรดาร์ซึ่งแบ่งระยะทางไว้อย่างชัดเจนรวมทั้งทิศทางสามารถบอกระยะความสูงอย่างแม่นยำเป็นอุปกรณ์ประจำอากาศยานรบที่ผมไม่นึกว่าจะได้เจอบนเฮลิคอปเตอร์ของเยอรมันตะวันออกที่ทำจากโซเวียตเครื่องนี้แต่ยี่ห้อกราวส์เนอร์ made by เยอรมนีตะวันออกทำให้ผมรู้ว่าพวกนักบินเยอรมันติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์แบบ gunship ที่มาช่วยเหลือเราเพื่อความปลอดภัยในชีวิตพวกมันเองเป็นพิเศษแต่ในมิวยี่สิบสี่ที่ประจำการในกองทัพรัสเซียและบินปับปับปับไล่ยิงแขกอัฟกานิสถานอยู่ในขณะนี้จะติดตั้งเรดาร์ที่มีคุณภาพทัดเทียมกันหรือไม่ใครรู้ใครเห็นบอกเป็นปัญญาทานด้วยก็ดีเพราะไม่เคยมีโอกาสยื่นหน้าเข้าไปใน chopper ของโซเวียตแบบนี้เลยสักครั้งจะเอามาเขียนก็หาว่าโคตรโม้ เสียงวิทยุติดต่อทางวิทยุที่ดังออกมาเป็นภาษาลาวปนยวนบอกให้รู้ว่ามีการติดต่อทางอากาศระหว่างภาคพื้นดินกับเครื่องบินรบแน่
ไอ้หบกัดบา
เสียงที่มันเอ่ยขึ้นในตอนแรกคงเป็นชื่อรหัสหมู่บินเพราะเป็นภาษายวนแปลได้ว่าไม่ขีดไฟสามฐานเรดาร์หรือหน่วยตรวจสอบทางอากาศประจำภาคพื้นดินบนยอดเขาลูกใดลูกหนึ่งคงมองเห็นเราบินผ่านหลังจากผ่านหน่วยปืนต่อสู้อากาศยานบนฐานรถสายพานคุ้มกันหน่วยทหารราบยวนเมื่อกี้ปัญหามันมีอยู่ว่าไอ้หบแก๊สสามหรือไอ้หบแก๊สบาร์นี่มันมากันกี่เครื่องเป็นเครื่องชนิดไหนไอพ่นหรือใบพัดและทำไมมีคนรู้ภาษาลาวบนเครื่องด้วยเพราะมีภาษาลาวปะปนปัญหานี้อีกไม่กี่อึดใจคงได้รู้กัน ก็จูนความถี่อัตราเดียวกับมันดักไว้แล้วถ้าพูดเข้ามาอีกก็แจ๋วแน่แต่ตอนนี้ต้องอดใจรอไว้ก่อนผมเปิดสวิตช์ Weapon Control เต็มทุกจุดม้าอากาศติดปีกตัวนี้ก็พร้อมแจกจ่ายอาวุธอันเป็นเขี้ยวเล็บของมันออกไปป้องกันตัวอย่างสุดฤทธิ์สมกับเป็นอากาศยานชั้นดีของโลกชนิดหนึ่งเหมือนกัน มาแล้วเว้ยก้องหล้าหมูไม่เองเชือดละมั้งโลดทวีผลร้องบอกอย่างตื่นเต้นผมกลืนน้ำลายดังเอือกนึกในใจหมูห่าอะไรของมึงหมูป่าเขี้ยวตันติดปีกบินมาขวิดตูดสิไม่ว่าแต่มันพูดเอาลางดีตามธรรมเนียมผมก็เลยเอออไปทั้งทั้งหัวใจเริ่มถี่ถ้าคุณหมอสาวๆสวยๆเอาหูฟังมาจับคงได้ยินมันเต้นอย่างกับใครเอากองเพลขนาดยักษ์ไปตียังไงอย่างนั้น มันเข้าทางเหนือออกเว้ยขวามือเราห่างราวๆยี่สิบไมล์ หาความเร็วเคลื่อนที่มันให้หน่อยเออแต่ผมไม่ต้องรอคำตอบเสียงติดต่อกันในอากาศระหว่างเครื่องบินสองเครื่องเป็นภาษายวนดังชัดแจ๋ว
ไม้ขีดแดงจากไม้ขีดเหลืองเครื่องข้าศึกอยู่ที่เก้านาฬิกาเช็คอาวุธประจำเครื่องด้วยเข้าตีได้
ผมรีบดึงคันบังคับปรับเส้นทางบินวนออกซ้ายเครื่องบ่ายหัวสวนทางกับทิศที่มาของมันเป็นการป้องกันเผื่อเหนียวไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าไอ้ไม้ขีดแดงไม้ขีดเหลืองห่าเหวอะไรนี่จะเป็นไอพ่นชั้นดีชั้นเลวยังไงเพราะจากการเช็คดูที่จอเรดาร์การเคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วเกือบถึงระดับ interception speed คือความเร็วสกัดกั้นของเครื่องบินรบแบบไอพ่นใช้ความเร็วกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในระยะห่างแค่นี้ในระยะความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟิตลงมาหาเราในระยะต่ำเตี้ยเรี่ยดินแม้เมฆจะคลุมช่วยเราไว้เรดาร์มันหาตำแหน่งได้ปล่อยจรวดนำวิถีใส่ก็ตายโดยไม่ทันเห็นมันด้วยซ้ำผมกลับลำเอาด้านท้ายเครื่องยนต์ที่พ่นความร้อนออกจากท่อเผาไหม้เพื่อหลีกเลี่ยงการพุ่งเข้าใส่ของจรวดที่มันใช้เท่าที่รู้บนเครื่องไอพ่นทั้งแบบมิกสิบเก้าและมิกยี่สิบเอ็ดที่พวกมันใช้กันติดตั้งทั้งจรวดที่ยิงนำวิถีด้วยเรดาร์และนำวิถีด้วยรังสีอินฟราเรดซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ติดอยู่ที่กระเป๋าด้านซ้ายของมินยี่สิบสี่ที่เรากำลังใช้หนีเอาชีวิตรอดกันอุตลุดอยู่นี่เอง อาวุธปล่อยยิงโดยการนำวิถีทางด้วยรังสีอินฟราเรดถ้าได้ระยะยิงพุ่งเข้ามาเจอความร้อนจากเครื่องที่เราอยู่ก็สบายแห่มันทะลวงเราแหลกเป็นจุนมหาจุนแน่ผ่อนหนักเป็นเบาเอาไว้พอมันเคลื่อนที่เข้าใกล้ต่ำลงมาหาเราเรียกว่ามุดเมฆลงมายิงรถก็คำนวณระยะทางและอัตราความเร็วบอกผม เฮ้ยอะไรกันวะอัตราความเร็วเคลื่อนที่มันตกวูบเลยเว้ยจากพันกว่าเมื่อกี้เหลือประมาณแปดร้อยไมล์เท่านั้นมันเตรียมเบาเครื่องเพื่อเล่นงานเราสิวะห่างเป้าเท่าไหร่ตอนนี้สิบสี่ไมล์เอาละวะข้าซัดละเว้ย มันเป็นการยิงทำลายด้วยระบบกลไกที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อย่างกับในหนังประเภทอากาศยานหรือสงครามนอกพิภพยังไงอย่างนั้นยังไม่เห็นตัวกันแต่จวกกันเข้าแล้วไม่นึกเลยว่าต้องมาเจอด้วยตัวเองความก้าวหน้าทางวิทยาการสมัยใหม่ประยุกต์เข้ากับอาวุธสงครามทางอากาศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม มันช่างครบเครื่องจริงๆแสงสีเขียวเรืองที่มีจุดเคลื่อนที่เข้ามาบนจอเรดาร์ขนาดใหญ่บนเฮลิคอปเตอร์มิลยี่สิบสี่ช่วยชี้เป้าให้จรวดจากอากาศสู่อากาศพุ่งออกไปกระทบเป้าของมันในตอนนี้จะได้ผลหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ คลื่นเสียงในบรรยากาศที่เกิดจากการที่จรวดกระทบเป้าจะบอกให้เราทราบเองว่าผลการยิงเป็นอย่างไรลักษณะการมาของเสียงที่เกิดจากจรวดระเบิดทำลายกันเองเมื่อพลาดเป้าหรือคลื่นเสียงที่เกิดจากการระเบิดของอากาศยานที่กระทบจรวดมันต่างกันเกือบสองเท่าอย่างน้อยก็ต้องมี shock wave หรือคลื่นเสียงสั่นสะเทือนตามมาถึงเราอีกเราทราบผลแน่นอน ผมจ้องจนปวดกระบอกตาในที่สุดก็ยิ้มออกมาได้ เจอเขาแล้วโว้ย ชัยนรงค์ชะโงกมาดูที่จอทำในตาสงสัยไหนวะข้าไม่เห็นมีอะไรเส้นพลาเต็มไปหมดไอ้เซอร์นั่นละผลของการยิงมีเวลาเห็นต้องเลคเชอร์เองฟังเรื่องกระแสคลื่นไฟฟ้าในอากาศและการเดินทางของเสียงในบรรยากาศเหนือโลกให้เองใหม่ไล่ใช้ความรู้สมัยนักเรียนนายร้อยหายไปไหนหมดวะโลดทวีผลบนอุบมาจากข้างหลังผมดักคอไอ้ชัยด้วยการตอบแทนให้เสียเลยลงขวดเหล้าหมดแล้วสิว่าไม่น่าถามเลยมันทำหน้าย่นเบ้ปากโครงหัวไปมาเมื่อโดนลุมด่าจากเรา เฮ้ยกูไม่ได้หัวไรเหมือนไอ้โลดนี่ว่าฮ่าเรื่องดูถูกกันเมื่อไหร่จะเลิกสักทีวะตอนอยู่เตรียมทหารก็หนหนึ่งแล้วไอ้ปากหมาบุญจริตเอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นพันตรีอยู่จำมันได้ไหมมาพูดว่าข้าเข้าเตรียมได้เพราะพ่อเป็นเสกองพลจวกกันปากคอเลอะเทอะหมดใช้นรงบริบาลยุทธกิจนะเว้ยถึงจะเป็นลูกนายพันเอกแต่ก็สอบเข้าด้วยสมองไม่ได้ใช้เส้นหรือเอ็นใต้ลูกเงาะใคร ผมสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นมิกยี่สิบเอ็ดมุดเมฆเข้ามาตะโกนบอกมันสุดเสียงเฮ้ยหยุดกัดกันทีไอชิบหายไอ้พ่อโผล่มานู่นแล้วโลดระวังเต็มปืนกลอากาศไว้ มิกยี่สิบเอ็ดแหวกเมฆพุ่งเข้ามาเหมือนเหยี่ยวเวหาดำดิ่งพุ่งตัวเข้าใส่นกกระจอกผมดึงคันบังคับเท้าปรับกระเดื่องบังคับเลี้ยวให้ใบพัดหางทำงานหมุนตัวหลบจากทิศทางปืนที่มันกลัดเข้าใส่อย่างอยู่หรือไปยากจะเดา หากกระสุนปืนกลอากาศขนาดสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรพวยพุ่งออกมาสวยงามบรรลัยเฉียดเราไปไม่ถึงห้าเมตรแล้วไอ้นกเหล็กปีกสามเหลี่ยมก็เอียงตัวพลิ้ววูบโฉบผ่านเราไปด้วยความเร็วมองตามแทบไม่ทันมันคำรามกระหึ่มหายไปในหมู่เมฆสีขาวอันหนาทึบข้างบนแต่เชื่อเถอะประเดี๋ยวมันคงโผล่มาเล่นงานใหม่ไอ้เรื่องที่เหยี่ยวเวหาตัวนี้จะล้มเลิกเล่นงานเราง่ายๆอย่าหวังยิ่งหนึ่งในสองของเพื่อนมันโดนจรวดจากเรากระจุยแหลกไปต่อหน้ามันต้องกะฆ่าเราลูกเดียวเท่านั้นผมดันคันบังคับกดลงไปพาเครื่องมุดต่ำลงอีกลงเลี่ยดินเท่าไหร่โอกาสจะโดนไอ้เจ็ตบ้าเลือดลำนั้นเล่นงานก็ยิ่งลดลงหมอกยังคลุมดินขาวอึมครึมทัศนวิสัยช่วยผมเป็นบ้าแต่อนิจจาผมลืมนึกถึงอันตรายอีกอย่างหนึ่งขณะบินเลี่ยดินด้วยความเร็วขนาดนี้ เฮ้ยต้นไม้ไอ้ก้องหล้า เสียงชัยนรงค์ที่นั่งคู่กับผมมาตะโกนอย่างตกใจพอขาดคำว่าไม้เฮลิคอปเตอร์ก็ทะยานเข้าใส่ต้นยางที่ขึ้นทะมึนอยู่ท่ามกลางกลุ่มไม้ใหญ่ยืนต้นสูงริบเป็นดงอยู่ไหล่เขาตอนแรกมองไม่เห็นผมเบี่ยงเครื่องจะเอามันหลบรอดพ้นจากการพุ่งเข้าชนอย่างสุดชีวิตแม้กระชั้นชิดขนาดไหนแต่ยังดีกว่าพุ่งเข้าไปตายไม่หาทางรอดเอาเสียเลย เสียงโครมครามจนแก้วหูลั่นถึงแม้จะเบี่ยงพ้นจากการเข้าปะทะมันซึ่งหน้าแต่อากาศยานปีกหมุนที่พาเรามาจากเวียงจันทร์โดยปลอดภัยก็ชนกับกิ่งก้านสาขาของมันจนได้โดยท่อนหางเหวี่ยงกระทบยังหนีไม่พ้นเฮ้ยระวังเครื่องจะลงแล้ว ผมตะโกนเตือนก่อนหลับหูหลับตาซุกหน้าตัวเองไว้กับท่อนขาที่งอขึ้นโดยใช้มือรัดหน้าแข้งเกร็งกล้ามเนื้อรอรับแรงกระแทกหรือการกระทบที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่อึดใจ เหมือนหล่นลงในนรกหูชาด้วยเสียงระเบิดและแรงเหวี่ยงเมื่อคอปเตอร์เอียงลงบนพื้นดินพอลืมตาขึ้นผมถูกชัยนรงค์กับโรจน์ทวีผลดึงขาลากออกจากช่องประตูด้านข้างกลิ่นเหม็นไหม้ของโลหะและส่วนประกอบบางอย่างของอากาศยานคลุ้งเข้าจมูก เฮ้ยออกมาเว้ยไฟลุกแล้วได้ยินคำว่าไฟลุกก็ลืมเจ็บผวาตามสองคนออกมาได้ก็โกยแนบพากันวิ่งออกจากจุดเครื่องตกเพราะเดาไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในไม่กี่อึดใจต่อมา พุ่งตัวเองม้วนต้วนลงไปหมอบคุดคู้ในพงหญ้าขณะเสียงระเบิดดังขึ้นราวกับฟ้าผ่าจนแผ่นดินสะเทือน ลูกไฟสีแดงพุ่งออกจากยานที่เคยพยองบนฟ้าราวกับไฟพเนียงถูกจุดในงานวัดพระเพลิงโหมฮือหลังจากควันดำพวยพุ่งขโมงออกมาหลังจากนั้นเสียงระเบิดกึกก้องก็ดังติดต่อกันไม่ได้ขาด เสียงที่เกิดจากจรวดใต้ปีกที่ถูกความร้อนและกระสุนปืนกลอากาศที่หลงเหลือในพอร์ตของมันเป็นพันๆนัดนั่นเองเหมือนดนตรีของยมบาลที่ยกวงมาบรรเลงเพลงแห่งความน่ากลัวชนขนหัวลุก เสียงตูมบึมบึมสลับเสียงรัวปุ้งปังปุ้งปังดังไม่ขาดสายเกือบสิบนาทีเต็มกว่าเสียงอันกึกก้องจะเบาบางลงแล้วไฟที่โหมซากเฮลิคอปเตอร์ลุกโพลงสว่างเกือบถึงยอดไม้ที่เราเฉี่ยวกิ่งขนาดใหญ่ของมันขาดสะบั้นเมื่อกี้ จู่ๆชัยนรงค์ซึ่งหมอบกระแตอยู่ข้างๆก็ลุกขึ้นพรวดพราดผมผวาคว้าข้อมือมันอดีตนายทหารยานเกราะสะบัดจะให้หลุดแล้วตวาดผมสุดเสียงเฮ้ยปล่อยข้าเอ็งจะไปไหนมันชี้มือไปยังกองเพลิงที่โหมไหม้คอปเตอร์ลุกโชติช่วงจนความร้อนวาบมากระทบผิวหน้าเราเมื่อเงยขึ้น ไปเอาถุงเงินอยู่ในเครื่องที่ไฟไหม้ทำไมไม่มีใครนึกว่าตอนโจรออกมา ผมเพิ่งนึกได้เดี๋ยวนี้เองถุงทะเลที่แน่นเอียดไปด้วยธนบัตรของไอ้กันจำนวนมหาศาลถูกทิ้งอยู่ในเครื่องตอนที่เราโดดหนีความตายยังไม่คิดชีวิตมือตีนอ่อนขึ้นมาทันทีสุดหวบลงนั่งก้นจำเบ้าอย่างหมดแรงปล่อยมือที่ยึดข้อมือชัยนรงค์ไว้พอลูกนายพลจะถลันออกวิ่งโรทวีผลก็โจรเข้ารวบข้อตีนมันยังกระนักลักบี้โดดแท็กคู่ต่อสู้จอมดีเดือดล้มโครมหันมาจะด่าแต่โรดเอ่ยยังโมโหมันเหมือนกันมึงอยากตายโหงหรือไงเงินเหี้ยอะไรมันจะเหลืออยู่อีกวะไฟไหม้รัศมีกว้างเป็นสี่สิบห้าสิบหลายอย่างนั้นมีแต่น้ำมันขืนวิ่งเข้าไปโดนไฟลวกลงนรกอีกมึงตายแล้วเงินมีความหมายอะไรวะ นั่นแหละชัยนรงค์ถึงได้สติถอนใจเฮือกเข้ามารวมกลุ่มแล้วเอ่ยเสียงอ่อย ลืมไปเว้ยโธ่จะมีใครนึกสักนิดก็ไม่ได้คว้ามันติดมันจะหนักอะไรวะหมดหมดกันความฝันกลับเป็นเศรษฐีเมืองไทยของข้ากลายเป็นเถ้าถ่านในป่าเมืองลาวนี่เอง ผมก็เสียดายไม่น้อยกว่ามันเงินถึงจะไม่ใช่พระเจ้าแต่มันก็มีความหมายสำหรับมนุษย์ตาดำๆเดินดินกินข้าวแกงอย่างเราเพราะชีวิตถ้าปราศจากมันดูทุกสิ่งทุกอย่างจะเซ็งไปหมดเพราะคนบนโลกทุกวันนี้ใช้มันเป็นเครื่องมือตักตวงความสุขอย่างไม่มีใครกล้าเถียงว่ามันไม่สำคัญ เรายังต้องเดินเข้าไปในป่าในดงของสังคม เรายังต้องเดินเข้าไปในป่าดงของสังคมมนุษย์ที่ข่มขี่กันด้วยอำนาจของมันในยุคสมัยที่คุณธรรมถูกเหยียบแหลกยับเดี๋ยวนี้เงินเบ่งบารมีเหนือคุณธรรมอย่างยากที่จะไล่มันออกไปให้พ้นจากจิตใจของชาวบ้านทำความดีแต่ไม่มีเงินกับคนมีทรัพย์สินเงินตราท่วมท้นแต่เลวสังคมมนุษย์หน้าหนาในปัจจุบันให้การต้อนรับคนอยู่สองประเภทนี้ต่างกันฟ้ากับดิน ผมว่าอย่างนี้เพราะเห็นมามากเงินทำให้พ่อค้าห่วยๆกลายเป็นรัฐมนตรีที่คนมีความรู้ความสามารถในกระทรวงต้องยกมือไหว้เวลามันเดินผ่านเงินทำให้ข้าราชการเหี้ยๆบางคนกลายเป็นหัวหน้าแผนกเป็นอธิบดีหรือแม้แต่ใหญ่ไปกว่านั้นดูได้ไม่ยากในทุกประเทศในโลก เงินอาจทำให้นักโทษมีชีวิตแสนสุขแสนสบายอยู่ในเรือนจำเหมือนปาฏิหาริย์หรือถ้ามีเงินมากกว่านั้นอาจทำให้นักโทษไม่ต้องใช้ชีวิตเป็นนักโทษเลยแม้แต่วันเดียวก็ยังได้ หลายครั้งที่หลายคนยอมแลกแม้ความตายและการสิ้นสุดอิสรภาพยอมถูกศาลลงโทษจองจำเพราะให้ความสำคัญกับคำว่าเงิน แล้วแบบนี้พวกผมจะไม่เสียดายมันหรือครับตั้งสี่สิบล้านบาทไม่ใช่สี่สิบบาทมันน้อยอยู่หรือหาทั้งชาติยังไม่แน่ใจว่าจะได้หนึ่งในร้อยของมัน แววตาของทุกคนดูก็รู้ว่าไม่รู้จะเซตออกมาอย่างไรยิ่งเสียงหวีดหวิวของไอพ่นตัวร้ายยังไม่ไปไหนกลิ่นแสบรูหูเหมือนเปรตอากาศบินผ่านหัวเรามันคงกลับฐานบินของมันไปนั่นเอง พวกมันคงสุดแสนหรรษาเมื่อรู้ว่าจุดจบของอากาศยานปีกหมุนที่มันตามมาต้องพบอวสานในสภาพที่เป็นเพิงกองใหญ่ให้มันเห็นกับตามันเองเราสามคนรอดตายไม่ได้บาดเจ็บอะไรเท่าไหร่ไม่ใช่โชคหรือปาฏิหาริย์เพราะการบินเลียพื้นดินในระดับต่ำมากถึงมันจะตกลงมาแต่การกระทบกับพื้นดินมันแรงเท่ากับร่วงมาในระยะที่พุ่งตัวออกก่อนมันระเบิดมัวแต่จะดึงเอาเงินติดตัวมานั่นแหละคงต้องตายกันออกมาอย่างนี้เลยทำให้เรารอดรัศมีไฟที่สาดพรึบออกมา
ก้องหล้าแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงเวียงจันทร์วะ
โรจน์ทวีผลเอ่ยถามขึ้นผมขยับตัวแต่หูแว่วเสียงอะไรอย่างหนึ่งดังเข้ามาเสียก่อนตะแคงหูฟังเอามือป้องให้ถนัดเสียงยิ่งชัดพอโรจน์ขยับตัวจะพูดอะไรอีกผมยกมือขึ้นห้ามร้องออกมาเบาๆเงียบ เราทั้งสามหูผึ่งเสียงนั้นชัดขึ้นทุกทีท่ามกลางเสียงแตกประทุที่ยังไหม้ไม่หมดตรงซากเฮลิคอปเตอร์เป็นเสียงชนิดหนึ่งซึ่งพอชัยนรงค์ได้ยินถนัดก็อุทานออกมา รถถังนี่หว่า รถถังใช่แน่ๆ สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นดีใจผมมองหน้าเพื่อนใจถึงแล้วก็พูดว่าคงใช่เพราะเองเคยขับมันมาก่อนแต่ให้หากินเถอะวะไอ้ท่าทางดีอกดีใจที่เองทำแสดงอย่างกับเองเห็นรถถังของไทยโผล่มาอย่างนั้นแหละนี่ที่ไหนนึกบ้างโว้ยไม่ใช่อะไรมันเป็นศัตรูเราทั้งนั้น นั่นแหละใบหน้ายิ้มแย้มในตาวาวอย่างดีใจของชัยนรงค์บริบาลยุทธกิจจึงได้เปลี่ยนมาเป็นปกติรอยยิ้มจางหายเอ่ยด้วยเสียงอ่อยๆเออเชี่ยลืมไปคนเคยอยู่กับรถถังได้ยินเข้าอดดีใจไม่ได้มันก็เหมือนจ็อกกี้ได้ยินเสียงม้าหรอวะถึงเป็นม้าคอกอื่นก็ยังชอบฟังเสียงมันอยู่นั่นเองอย่ามัวตีสำนวนหมอบลงมันกำลังโผล่มาตรงนู้นแล้ว โลดทวีผลรีบบอกแล้วเราสามคนต่างก็แย่งกันมุดลงในกอหญ้าใหม่เสียงตีนตะขาบของรถสงครามบดเข้ามาจนพื้นดินสะเทือนมันใกล้เข้ามาแล้วเบนไปทางซ้ายเราค่อยๆโงหัวขึ้นแอบมองมันด้วยความตื่นเต้น ยานเกราะทาสีพรางลายน้ำตาลสีโคลนสลับเขียวเข้มโผล่ลำกล้องปืนของมันออกมาก่อนพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามลากเอาล้อสายพานข้างละแปดล้อของมันมุดป่าออกมา ข้างๆนั้นมีทหารในเครื่องแบบสีกากีสวมหมวกแก๊ปทรงหม้อตาลติดดาวแดงกาเห็นยูนิฟอร์มทรงป่าให้ยืมผมก็รู้แล้วไม่ใช่แก้วแต่เป็นทหารไอ้น้องทหารลาวสังคมนิยมนั่นเองหมู่คุ้มกันยานเกราะคันนี้มีหกคนขนาบข้างรถด้านละสามเสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างนั้นพูดกันพวกมันคงไม่มีทางได้ยินเสียงเราแน่ ผมหันไปทางชัยนรงค์ที่ชะเง้อมองตาปริบๆนั่นรถถังกระป๋องอะไรวะทรงพิลึกตูดยาวเป็นบ้าแถมมีท่อเป็นงวงยื่นออกมารถอะไรวะไม่เคยเห็น ก็รถถังนี่แหละเว้ยเซอร์ดูดีๆ พี ที เจ็ดสิบหก ของมันนั่นแหละของค่ายมันกล้องเปอริสโคปนั่นพลขับใช้ดูทิศทางเวลาลงน้ำเว้ย ได้ยินอย่างนี้ผมพอนึกออกเคยเห็นแบบผ่านๆตามมาแล้วจริงๆก็คลับคล้ายคลับคลาอยู่ พี ที เจ็ดสิบหก รถถังสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นเกือบจะเก่ากึกที่รัสเซียเคยผลิตเข้าประจำการเกือบยี่สิบปีมาแล้วแต่มันยังคงสามารถใช้งานได้ยอดเยี่ยมหากดูแลในสภาพดี อาวุธประจำตัวเท่าที่เห็นมีปืนใหญ่โผล่ยื่นยาวมานั่นหลักกระบอกหนึ่งและบนหลังป้อมยังติดปืนกลจังก้ายกระบอกหนึ่งนอกนั้นผมดูไม่ทัน มันบดป่าแถบนั้นลาบเป็นทางไปแล้วไปจอดจังก้าห่างจากจุดที่เฮลิคอปเตอร์ถูกเพลิงไหม้วอดลงควันลอยกลุ่นขึ้นเสียงเครื่องยนต์รถถังดังอยู่ราวห้านาทีก็เงียบไป ทหารที่สวมหมวกหนังครอบกระบาลมีแว่นตากันฝุ่นติดอยู่เปิดฝาครอบปีนออกมาจากป้อมบังคับรถเป็นคนแรกคงเป็นตัวนายเพราะเสื้อผ้าค่อยกระชับเข้ารูปหน่อยมีเข็มขัดปืนพกห้อยเฉียงสะพายบ่าสวมรองเท้าพื้นหนาดูทะมัดทะแมงใช่ย่อยบนป้อมมีหัวคนโผล่ออกมาอีกคนหัวหน้ามันซึ่งคงเป็นผู้บังคับรถชี้มือชี้ไม้ตะโกนโหวกเวกสั่งทหารลุยเข้าไปดูทั้งทั้งพวกไอ้เนนพอเข้าใกล้ก็ชะงักเก๊ๆกังๆยกมือป้องหน้าเพราะไอร้อนที่ยังคลุ้งออกมาจากซากเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง